เกิดอีหยังขึ้นกับน้องอ๊ะอายค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อล่าสุดนี้นะคะ ทางบอสนกพงศกรนะคะหมอลำเสียงวิหกค่ะ ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงน้องอ๊ะอายสกุณพรนั่นเองค่ะแล้วก็ทางน้องอ๊ะอายเองนะคะ ก็ได้มีการโพสต์เสานะคะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าน้องไปเจอประเด็นดราม่าอีหยังเฮ็ดให้กระทบจิตใจน้องได้ขนาดนี้เนาะค่ะเพราะว่าน้องอายุยังไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น แต่ว่าน้องรับประเด็นดราม่าเยอะมากๆ ถูกคนโจมตีแล้วก็หลายอย่างนะคะ พี่น้องคะเฮ็ดให้น้องได้ออกมาโพสต์แบบนี้หลายๆ คนก็สงสัยว่าเป็นอย่างคือเฮ็ดให้น้องเป็นได้ขนาดนี้ค่ะ พี่น้องคะนี่นะคะบอสนกค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะร่ายยาวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงน้องอ๊ะอายสกุณพรนะคะนี่ค่ะ โดยมีใจความที่บอกว่า พ่อรู้ว่าลูกไปแอบอ่านคอมเมนต์ดราม่าพ่อคิดตามความรู้สึกลูกจนนอนไม่หลับ แต่พ่อไม่อยากปกป้องลูกผิดๆไม่อยาก spoil ลูกด้วยการไปด่าว่าใครให้ลูก ถึงพ่อจะเงียบไม่ใช่พ่อไม่ห่วงนะลูกจ๋าถึงพ่อไม่ใช่พ่อที่ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พ่อก็สามารถปกป้องและเป็นความอบอุ่นให้ลูกได้ พ่อขอแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญานะลูกนี่ค่ะ ความนิ่งนะครับ คนเก่งเรานิ่งก็พอ พ่อเคยสอนแล้วไงเราเป็นคนดัง คนรักเป็นร้อยเป็นพันคนไม่แปลกเลยที่จะไม่มีคนชอบเราสักร้อยคน แค่หนึ่งร้อยคนที่ด่าคนเปรียบเทียบเรากับคนเก่งๆ คนติเราไม่ต้องไปสนใจเก็บเอามาคิด แค่คำติชมพอ มาปรับตัวเราส่วนคำด่าคำดูถูกปล่อยให้มันเป็นขั้นบันได ให้เราเดินสู่ความสำเร็จนะคะ พ่อเคยสอนหนูจำได้ไหมลูก พ่อบอกตลอดเวลาเล่นอยู่พื้นที่ของเราอย่าไปกด อย่ากดไปดูเลยลูกจ๋าพ่อเป็นห่วงหนู พ่อไม่อยากให้ลูกไปเจอ ไปโดนพลังลบจาก เอฟ ซี หลาย ๆ บ้าน เอฟ ซี เขาก็รักใครรักมันครับลูก หนูยังเด็กไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น เห็นไหมลูก บ้านเราครอบครัวเราเสียงวิหกของเรา อบอุ่นขนาดไหนอยู่หลังเวทีเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา คนกอดคนอุ้มปู่กับย่าก็อยู่นี่ เราไม่ต้องไปสนใจแคร์คนอื่นสิ่งที่เราต้องทำและรักษาไว้คือทำยังไงหนูจะเป็นอ๊ะอายคนเดิมเด็กดีคนเดิมคนเก่าของพ่อจ๋าของย่าหนูของย่าหอยย่าแตงของปู่ย่าของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเรา แบบที่อีหลาเป็นทุกวันนี้ไปนานๆ สู้กับใครก็ไม่เท่าสู้กับตัวเองนะลูก เราสู้ความคงเส้นคงวาของเราไว้นานๆดีกว่ามิฉะนั้นอีหลาไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาพลังบวกเป็นที่ตั้งตั้งใจแกะเพลงใหม่ๆ และกรใหม่ๆแล้วมวลมวลฟอนงามๆไว้ให้ เอฟ ซี เราชื่นชมก็พอ รักนะลูกพ่อจ๋ารักจนพ่อสามารถรับทุกอย่างที่ลูกเจอแทนได้ ลูกนอนอิ่มๆยิ้มกว้างก็พอ นางเอกน้อยของพ่อและทุกคนสกุณพรแปลว่านกนำความสุขมาให้ดังเช่น เด็กน้อยคนนี้ที่นกนำความที่นกนำเข้ามาให้เป็นความสุขของทุกคนครับหากอีหล่าอย่าลืมไปฟังเพลงนะครับจะเข้าสู่ จะเข้าสู่ สอง ล้านแล้วใจเสาะบนเกาะนาคีอ๊ะอายสกุณพรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นโพสต์นะคะ จากบอสนกนะคะคุณผู้ชมค่ะเฮ็ดให้หลายๆคนนะคะ ไปส่งกำลังใจค่ะให้น้องอ๊ะอายก็หลายๆคนแฟนคลับนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รุ่นพี่ในวงนะคะคุณผู้ชมก็ส่งกันมาก็ร่วมส่งกำลังใจให้น้องอ๊ะอายกันเยอะมากๆนะคะเพราะว่าน้องก็พึงน้องก็เหมือนว่าจะไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบว่าดราม่าเนี่ยจากน้อยค่ะพี่น้องคะแล้วเฮ็ดให้น้องเนี่ยคิดเล็กคิดน้อยนะคะด้วยความที่น้องอายุยังไม่เยอะน้องยังประสบการณ์น้อยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เฮ็ดให้น้องเนี่ยคือแบบน้อยใจท้อใจในตัวเจ้าของนะคะพี่น้องคะบอสนกนะคะพ่อจ๋าเองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะคะแล้วก็ให้กำลังใจลูกนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีรุ่นพี่ในแล้วก็มีรุ่นพี่ในวงนะคะคุณผู้ชมคะก็มาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายคือกันนะคะก็จะมีนะคะพี่แพรวธิดานะคะคุณผู้ชมคะมาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายนะคะพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะมาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเต็มเลยค่ะพี่น้องคะกลับไปเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายนำด้วยค่ะพี่น้องคะแล้วก็งานนี้เนี่ยคือน้องอ๊ะอายนะคะก็ยังได้ออกมาโพสต์อีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ น้องอ๊ะอายนะคะก็บอกว่าไม่ว่าเด็กคนนี้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหนคำดูถูกโดนด่าโดนเปรียบเทียบปัญหาในเส้นทางเหนื่อยแค่ไหนแต่แต่จงจำคำนี้ว่าอย่ายอมแพ้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์ของน้องอ๊ะอายสกุณพรนะคะก็เลยแบบเห็นเลยว่าน้องท้อแท้นะคะหมดกำลังใจเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่น้องว่าไปเจอประเด็นดราม่าหลายๆอย่างแล้วน้องก็ไปอ่านคอมเมนต์ในทางที่ลบๆค่ะพี่น้องค่ะแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้กำลังใจนะคะกำลังใจของน้องเองมันก็ถดถอยลงคือกันค่ะพี่น้องค่ะหลายคนก็ให้กำลังใจน้องนะคะบอกว่าอย่าไปอ่านเลยคอมเมนต์ในทางที่บ่ดีเราโฟกัสที่ตัวเรา มันไม่แปลกนะคะที่แบบมีคนรักมันก็ต้องมีคนไม่ชอบเราเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะกับทางเฮาค่ะทางจินนี่เองนะคะก็ให้กำลังใจน้องคือกันนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะมาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีน้องฮักแพงนะคะมาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเหมือนกันค่ะบอกว่าเก่งที่สุดเลยครับนี่ค่ะแฟนคลับของน้องนะคะก็มีพ่อมีพ่อบีบอสบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเนาะค่ะบอกว่าสู้ๆนะลูกสาวก้าวเดินไปข้างหน้าพ่อและแม่จะเดินเคียงข้างไปกับหนูรักและเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปรักหนูนะอ๊ะอายสกุณพรนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหหลายคนให้เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายเยอะมากๆนะคะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะน้องอ๊ะอายก็โดนโจมตีไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วมันเฮ็ดให้น้องไปอ่านนะคะอ่านคอมเมนต์แน่นะคะอาจจะเผลอไปเจอนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้น้องเจอพลังลบหลายเกินไปนะคะด้วยความที่น้องประสบการณ์ในวงการหมอลำก็ยังไม่เยอะนะคะน้องก็เลยคิดเล็กคิดน้อยเป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายกันหลายๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ทางน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังต้องโทรมาหาน้องอ๊ะอายเพื่อให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าฮักอีหลีนะคะพี่สาวคนนี้น่ารักกับน้องอ๊ะอายจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกคนต่างก็เป็นห่วงน้องอ๊ะอายกันไปหมดเลยนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเพราะว่าตอนนี้นะคะเหมือนน้องเจอพลังลบกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะไปให้กำลังใจน้องหลายๆเพราะว่าอยากให้น้องกลับมาเป็นน้องอ๊ะอายคนเดิมนะคะสู่คือเก่าล่าเริงคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้สร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะทางคุณแพรวธิดานะคะ ก็ยังได้โพสต์นะคะ ถึงน้องอ๊ะอายด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะทางคุณแพรวธิดาค่ะได้ไปแชร์โพสต์นะคะ ของน้องอ๊ะอายที่ข้อที่ข้อความของน้องอ๊ะอายนะคะ ได้ใส่แคปชั่นไว้บอกว่าในวันที่อ่อนแอ แต่ก็ยังมีคนรอบข้างที่ support เราอยู่นี่คือปวีรัตน์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่าแล้วก็ทางคุณแพรวธิดานะคะ ก็ได้ไปแชร์โพสต์นี้ค่ะของน้องอ๊ะอายโดยให้กำลังใจนะคะ เด้ออ๊ะอายน้อยพี่กะแนะนำอย่างบ่ได้หลายขนาดพี่ยังได้ปรึกษาผู้ใหญ่ได้แค่บอกว่าพ่อจ๋าของหนูก็สอนพี่แบบนี้คือกันหมาน้อยว่าสันว่าพี่น้องหลายคนก็ให้กำลังใจนะคะน้องอ๊ะอายทางคุณแพรวธิดาเองนะคะ ก็บอกว่าไผสิว่าหยังกะสร้างกะยังเชื่อว่าความดีไม่เคยทำร้ายใครค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงๆนะคะคำนี้ใช้ได้จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะความดีไม่เคยความดีไม่เคยทำร้ายใครจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงมือนี้อาจสิบ่ทันได้มีคนเห็นค่าเนาะค่ะแต่สักวันหนึ่งเชื่อว่าต้องมีคนเห็นแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะธรรมดาอยู่แล้วนะคะที่คนเรามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ที่ว่าเราจะใส่ใจแล้วก็เอาเก็บมาคิดมากแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ล้วนนะคะแต่ทุกคนล้วนก็เป็นกำลังใจค่ะให้น้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากให้น้องผ่านประเด็นดราม่านี้ไปให้ได้อยากให้น้องกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะมีแฟนคลับให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าความดีไม่เคยทำร้ายใครป้าเชื่อหมดใจเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกต้องเลยครับน้องแพรวให้กำลังใจน้องอ๊ะอายนะครับเต้าพี่เต้าน้องตาหักแท้วสันว่าอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมค่ะบ่ว่าน้องสิเจอประเด็นดราม่าหลายปานใดก็ตามนะคะยังมีพี่ๆในวงการหมอลำนะคะแล้วก็วงการบันเทิงอีกหลายๆท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะมาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเชื่อว่าน้องอ๊ะอายนะคะจะกลับมาร่าเริงสร้างความสุขบนเวทีให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คืออยากให้น้องผ่านไปให้ได้นะคะนี่ค่ะทางพ่อบีบอสนะคะบ้านฮักบอสหน่อยอ๊ะอายค่ะออกมาพูดถึงน้องอ๊ะอายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าพ่อเห็นน้ำตาหนูไหลอาบแก้มเป็นห่วงใจจะขาดน้ำตามันไหลโดยไม่รู้ตัวหนูคงเหนื่อยคงท้อในบางครั้งพักให้หายเหนื่อยเช็ดน้ำตาและก้าวเดินไปข้างหน้านะลูกพ่อกับแม่จะโอบกอดหนูอย่างห่างๆคอยประคับประคอง support และรักให้กำลังใจหนูนะลูกสาวรักนะสกุณพรนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องหลายๆเลยค่ะตอนนี้กำลังใจน้องเหลือน้อยมากๆค่ะแต่ก็ยังดีนะคะมีพ่อมีแม่ของน้องมี เอฟ ซี ที่ฮักน้องมีพ่อนกนะคะที่คอยอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจและก็พี่ๆในวงการนี่ค่ะที่ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายอยู่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะคะใจสอบบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปฟังกันนะคะผู้ใดที่บ่ทันได้ฟังค่ะพี่น้องค่ะส่วนวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ